บาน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 า บานานาบาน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 าบานานาบาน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 า เฮ้สวัสดีเพื่อนๆวันนี้มาพบกับต่อตอร์ปิโดอีกแล้ว เห็นฉากหลังนี้ไหมดูวู้ มินเนี่ยนเป็นไงอ่ะโอ้โห ดูมินเนี่ยนดิเอาไม่ใช่ เพื่อนๆดูมินเนี่ยนยักษ์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา challenge ท้าทายแข่งกับคุณออตโต้กันว่าวันนี้ใครจะระบาย3สีชนะนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นขนาดใหญ่เลยดูดิ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาแย่งชิงสีที่เรียงกันอยู่ตรงนี้นี่ มินเนี่ยนมันต้องสีเหลืองนี่สีเหลืองเราต้องหยิบให้ได้นะครับ สีเหลืองคุณออโต้พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวเราแข่งกันหยิบสีนะใครจะหยิบได้ก่อนมา โอเค เดี๋ยวเราจะแย่งชิงกัน3 2 1ไป เอามา
Oh my God.
เอ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้ย โอเคผมได้แล้ว3สีนี้โอเคครับเดี๋ยวเรามาแข่งกันเลยว่าเราจะมาแข่งกันว่าใครจะระบายสีได้สวยกว่ากันนะครับระหว่างพี่ต่อตอร์ปิโดกับคุณออตโต้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยไปว้าไปเลย เพื่อนๆครับนี่ครับตัวมินเนี่ยนนะครับมันสีนี้อ่ะแล้วผมได้สีนี้อ่ะมันไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยเอ้ยแต่มันก็ใกล้นะสีน้ำเงินเขียวเขียวไม่ใกล้ละน้ำเงินอันเดียวเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ต่อตอร์ปิโดด้วยนะครับอย่าลำเอียงนะโหวตให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะระบายกับสุดความสามารถเลยเต็มที่กับสีที่มีอยู่ซึ่งคุณออโต้ไม่สามารถที่จะทำได้หรอก เบบี กระจอกได้เดี๋ยวเจอกันเริ่มยัง3 2 1ระบาย
คุณต่อครับ
ว่าอะไรครับ
ทำไมมีเนี่ยถึงผมล้านครับ
มินเนี่ยนเหรอผมล้าเหรอ
ใช่ครับ
ผมว่านะหรือว่าเขาแบบขาด